เต่าจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้มีการ Kick Off เปิดปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าฝุ่น PM 2.5 เดินหน้าลดจุดความร้อนรับฤดูแล้งค่ะ ที่ที่ว่าการอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ นายศิวกรบัวป้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Kick Off เปิดปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ของอำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายธนพัฒน์รัตนสมัย ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง รักษาราชการแทนนายอำเภอดอยเต่า พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ หน่วยงานด้านป่าไม้ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันทุกตำบล และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม
สำหรับเป้าหมายการดำเนินงานในปีนี้อำเภอดอยเต่ามุ่งลดจำนวนจุดความร้อนและพื้นที่เผาไหม้ลดลงไม่น้อยกว่า25%โดยกำหนดจุดความร้อนไม่เกิน 342 จุด และพื้นที่เผาไหม้ไม่เกิน 69,520 ไร่ รวมถึงลดจำนวนผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจลง20%หรือมีผู้ป่วยไม่เกิน 257 คน
นอกจากนี้ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ปล่อยแถวขบวนรถรณรงค์ประชาสัมพันธ์การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่อำเภอดอยเต่า พร้อมขบวนรถฉีดน้ำเพื่อลดฝุ่นละอองในอากาศ และได้พบปะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านการป้องกันไฟป่า จากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปค่ะ